สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟแฟร์กระทะรั่วนะคะ จะมาชวนทำ หมึกนึ่งมะนาว ก็ เชฟแฟร์จะมีหมึกอยู่สองชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมึกกระดองเนาะ และนี้ก็จะเป็นหมึกหอมนะคะ วัตถุดิบ ประมาณนี้ ก็คือมีต้น ขึ้นช่ายนะ มะนาว พริก กระเทียมค่ะ เชฟแฟร์เลือกใช้กระเทียมจีน เดี๋ยวเราจะเอา ปั่นเครื่องนะคะ ใส่ลงไปเนาะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหยาบๆประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ ต่อไปเราก็จะเตรียม นึ่งปลาหมึกนะคะ เอาตัวปลาหมึกลงไปวางไว้เลยนะคะ แล้วก็จะปิดฝาเข้าไว้นะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยเนาะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ ต่อไปเป็นน้ำปลา แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ตามความชอบเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะออกสามรสเลยเนาะ เปรี้ยว หวาน เค็ม แล้วก็ นัวนัว สี่รสเลย ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็เตรียมตักเสิร์ฟใส่จานเลย ตักปลาหมึกใส่ลงในจานเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาหมึกลงไปนิดนึงนะคะ น้ำที่เรานึ่งแล้วมันออกมาเนาะ จากนั้นก็ ราดด้วย น้ำราดที่เราทำไว้ค่ะ อืม ตามด้วย มะนาวหวานบางๆ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัว ขึ้นช่าย นิดนึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนู หมึก นึ่งมะนาว เพื่อนๆก็ไปทำทานกันดูนะคะ